โอ้โห ปะทะนะครับ
พาเพื่อนๆมาชมการแข่งขันฟุตบอลนัดเปิดสนาม
รถพ่วง
ระหว่างเทศบาลตำบลเมืองยางกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองยางนะคะ
เปิดมา ที่ชักเทิง คุณจิ๊บ เรียนของเก่าขาอ่อนนะ ให้วิเทียน วิเทียนชัก
ไม้ไข่นำ
ผู้รักษาประตูกับกัปตันมาตึงอยู่ ว่ามา
ตอนนี้เทศบาลตำบลเมืองยางนำ
โอ้ยอุดรให้สมนึกสมนึกแทงลูกนี้กลับขึ้นมาให้ชักเทิงชักเทิงส่งให้สมนึกอีกครั้งหนึ่ง
1-0นะคะ
สมนึก โอ้โห ไม่ได้จังหวะโบกไม้โบกมือ โอ้ มันจะ พรุ่งนี้เลยเนาะ พอ วันนี้นะครับผู้บรรยายก็ ท่านคุณหมอสมัยสารสิทธิ์และก็ท่านอาจารย์ประทีปข้าราชการบำนาญเนี่ยก็ โอ้จักที่ว่ายังไงเนาะทีมงานพอไปไม่ได้นี่ครับบอกไม่ได้ไปเที่ยวจันทบุรีระยองมานี่ ผู้บรรยายบอลเล่ผู้บรรยายบอลเล่มีเครื่องเสียงอยู่นะครับให้คุณพ่อสมัยไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับบอลเล่เนี่ยไม่
กองช่างส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันอยู่2คนนะคะมีหัวหน้ามีนกับหัวหน้าเติ้งนะคะ
เขาบอกว่าเขามีผู้บรรยายอยู่บอลเล่นอน
แตกก็คนเรียบแล้วคนนั้นลอย
เมาเมื่อไหร่ครับเมาแล้ว คนเดียวเสร็จ เอา ให้อุดรอุดรให้วิทย์ วิทย์ให้คุณติ๊ก หลังนะครับหลังนะครับผู้ใหญ่นรงค์ วันเล็กๆเนี่ย100 กว่าโลเนี่ย
จับพูดตีเป็นตัวเดียว จับพูดตีเป็นตัวเดียว
ผู้ใหญ่นรงค์ ให้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ลูกออก ไปให้ไก่ทันว่า
จับพูดตีเป็นตัวเดียวนั่น คือคักล่ะ
10 นาทีครับครึ่งละนาที เปลี่ยนทางได้เลยถ้าถึง5 นาที สำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่เปิดสนาม
เรียนเฉพาะสามเก่าไม่ใช่
ฟุตซอลประจำปีพศ 2567ก็คือ
เรียนเฉพาะสามเก่าลม
นนท์แม่งามพบกับ นางชูโฉมใหม่เอนนท์แม่งามเอฟซีเตรียมตัวได้เลยครับเตรียมตัวได้เลย ช่างอิน วางลูกตรงเส้นวางลูกให้ดีก่อนที่จะปล่อยลูกออก ไปให้อุดร อุดรให้ วิทย์ วิทย์แม่ เอ้า มาถึงเบอร์ 10ของวิเทียน วิเทียน
พบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ